Play the game gongza ว่ะ แล้วเอามาถึงก็ play the game เลยฮะ ILLARI ฮะ โอ้โห แล้วดู สวัสดีครับโชว์เดอร์สเกมเมอร์ท่านอยู่ผม gongza ครับในเกมโมสองอีกแล้วนะครับ ในส่งซีซั่นหกครับ วันนี้ขอเล่นตัวใหม่ อ่า ILLARI ครับ มาเล่นตัวใหม่กันดีกว่าวันนี้นะครับ โอเคก่อนอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผม และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า สาม ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ โดย Termcodegame นะครับ รับเติมเกม Overwatch สอง ด้วยนะครับ โดยจะมีโปรโมชั่นให้เลือกทั้งสองแบบนะครับ แบบ หนึ่ง คือ ไอ ดี และ Password และแบบที่ สอง แค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นครับ โดยไม่ต้องให้รหัสผ่านนะ บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับ และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ อย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับ ILLARI ครับ support ตัวใหม่ที่เราทำคลิปรีวิวกันไปแล้วนะครับ เป็นหนึ่งตัวที่ผมว่าเก่งมากๆเลยนะครับอืมเป็น support ที่มีความสามารถในการ heal การทำ damage ให้กับทีมได้ดีมากๆนะครับ ซึ่งณตอนนี้ก็ยังยังลง rank ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเพิ่งมานะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวละครตัวนี้ก็สำหรับใครที่อยากได้นะครับ ก็คือต้องเติมในส่วนของ Battle Pass นะครับ ก็คือถ้าเกิดใครปลด Battle Pass แล้วนะครับ ปลด Battle Pass Premium เนี่ยคุณก็จะปลดในส่วนของ ILLARI เลยนะครับผม แต่ถ้าใครไม่ไม่เอ่อไม่ได้ซื้อเนี่ยก็จะไปปลดเลเวลเท่าไหร่นะ สี่สิบห้า นะครับสำหรับใครเป็นสายฟรีนะ ก็ถ้าผมแนะนำก็ถ้าอยากได้ก็ปลดกันได้เลยนะครับอืมราคาไม่แพงนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมไปเราไปลุยกันดีกว่าไปเล่นกันดีกว่าครับกับ ILLARI ครับ let's go มาครับผมเข้าเกมมาแล้วครับ กับในส่วนของ ILLARI นะครับกับโคลอซิโอครับ ว้าว มาถึงก็เล่นโหมด push กันเลยว่ะว้าโคตรเท่เรามาเล่นเกมแรกกันดีกว่ากับนางนะครับ มาดูกันว่า นี่ก็เป็น gameplay เกมแรกนะปกติตอนแรกที่ผมเล่นเซิร์ฟ test ก็คือแบบแค่ลองเล่นเฉยๆนะครับคือแบบไม่ได้ลองเล่นแบบ gameplay กับคนทั้งหมดทั้งสองฝั่งจริง ๆ นะครับ ก็มาลองดูกันว่าจะเป็นยังไง Hi YouTube ด้วยนะครับผม เออ สุดยอดนะครับ แน่นอนละคราวนี้ <laughs> เขาพิมพ์มาอะไร Hi YouTube อะไรวะเพื่อน <laughs> โอเค นะครับ คลิกซ้ายยิง คลิกขวา heal นะครับ left shift กระโดด E โยน Healing Pylon นะครับ อืม ซึ่งตัวเนี้ยเท่าที่ผมลองแบบดูว่า skill นะ คือมันเป็นตัวละครที่จะเก่งได้ก็คือต้องมี position อยู่กับทีมนะครับ ไม่ใช่ตัวละครที่แบบอยู่กับแบบแท้งอย่างวิซันอย่างอะไรพวกนี้ผมว่าเล่นลำบากนะครับ ต้องอยู่กับทีมนะครับ เป็นเป็น support ที่อยู่กับทีมจริงนะครับ ไป แล้วก็ cooldown ไวนะ ในส่วนของ skill กระโดดนะ skill กระโดดนะชื่อเลยนะเอา burst นะครับ โอเค Captive Sun นะครับแม่ต้องจำชื่อกันอีกแล้วนะฮะ <laughs> โอเคบัชชั่นไปฮะ เนี่ยต้องอยู่กับทีม เน้นอยู่กับทีมนะฮะ โอเค เราโยน Healing Pylon ไว้นะไว้ดีไหมตรงนี้แล้วกัน อยู่กับทีมอยู่กับทีมอ่าโอเค โดนไปดิ หนึ่งหัวบอกเลยหนึ่งหัวเจ็บ ถอยก่อน ฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อนอ่าโอเคฮิว เย้ย แล้วผมไปฮิวมันไปฮิวมันทำไมเนี่ยเอา ฮิวเพื่อนฮิวอยู่ฮิว โอเค ต้องโฟกัสในระดับหนึ่งเลยนะ เออตายเพื่อนสวยมาก อยู่ทันไหมเอาแล้วอ่าแล้วเพื่อนเดินทางนี้ อ่าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ Hammer down โอ้โหเอาแล้วผมโดดไปหามันทำไมเนี่ยกระโดดถอยหลังครับ <laughs> กระโดดถอยหลังครับเมื่อกี้ เฮ้ยเราฮิวได้อยู่นะพันเก้าเนี่ยคือมันต้องมันต้องเล่น comp ประมาณนี้จริงๆครับ คือต้องมีเพื่อนอยู่ด้วยกันตลอดนะครับแต่ถ้าแบบเราเล่น comp แบบแปลกๆแบบ comp dive comp อะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่เหมาะนะครับตัวนี้ไม่เหมาะ ต้อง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 กะให้ถูกนะคลิกซ้ายคลิกขวานะ เมไปเลยเอ้าแล้วโดนที่เมกลับโอ้โหโคตรเศร้า เออ เออ บ้าเอ้ยโดนปัดอ่ะโดนปัดได้นะจะได้รู้ไว้นะ เอ้ยจะ จะโดดจะโดดไม่ทัน เพื่อนเมดละอันนี้ได้แน่นอน โอเค <laughs> ปัดได้นะฮะอ่าให้รู้ให้รู้เราเล่นเพื่อให้เขารู้ให้เพื่อนรู้ให้ทุกคนได้รู้กันว่ามันโดนปัดได้นะฮะดังนั้นจะใช้ก็ใช้ดีๆนะไม่โดนปัดได้เมื่อกี้โดนปัดใส่ตัวเองแล้วแล้วเมื่อกี้เพื่อนไม่น่าบุญเรานะ <laughs> คือเราต้องเราต้องเข้าใจว่ามันไม่ใช่ตัวมันไม่ใช่ตัว damage นะเออ เล่นยากนะผมว่าเล่นยากอยู่แต่พอมาเล่นเองพอมาเล่นจริงๆแล้วผมว่าเล่นไม่ง่ายนะไม่ใช่ตัวละครเล่นง่ายนะครับ โอเคครับ บอลไปละ สวยครับ นี่ครับมา ฮิวก่อนฮิวก่อน นัดเดียว ตาย สวย เออ ฮิวครับอืมต้องแบบนี้เฮ้ยแล้วเราโยนติดกับหุ่นได้ใช่ไหมใช่ป่าวะลองโยนดิ อ้าวไม่ติดว่าไม่ติดไม่ติด โอเคมีฮิวอยู่มีฮิวอยู่ โยนไว้ก่อนเนี่ยมันเอาไว้โยนอย่างนี้แหละถ้าจะเล่น ดันมาก่อน อยู่ได้อยู่อีอู้ hammer down แล้วผมโดนนี่ครับ โอ้แล้ว skill หนีไม่มี ใช้ไม่ได้เพราะกำลัง hammer down อยู่แล้วหน้าดันถึงโอเค อ่าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ต้องถอยแล้วฮะ มารอบนี้ต้องใช้ ultimate ให้โดนนะ โอเค <laughs> ไม่ต้องฮิวผมนะเพื่อนนะครับเอ้ยไม่ต้องไม่ต้องนาโนผมนะเพื่อน โอ้แล้วเพื่อนจะกลับยังไงอะนะ โอเค เฮ้ถ้าจะฮิวเพื่อนก็ต้องอย่างนี้นะ โอเค เมทเรามีละ เออ ต้องรอ combo ป่ะ สวยอยู่ พังแล้วเพื่อน เฮ้ย เอางี้เหรอเพื่อน คุณให้ผม damage ให้ได้ใช่ไหมเพื่อน <laughs> เอ้ยโอเวอร์ support เพื่อนโอ้โห boost เฉย <laughs> แต่ถ้า boost damage หมดแรงครับเข้าหัวทีเมื่อกี้ตายมั้งเกือบตายแล้วมั้งนัดเดียวฮะ ให้คุณให้ผม damage ให้ได้ใช่ไหมนะฮะ แต่ชอบนะมันเป็นตัว support ที่ทำ damage ได้แรงมากครับอันนี้ยอมรับ ลงมา ไปฮะลอยฮะไป สวยมากครับ ได้อยู่ สวย เห็น ultimate ไปกี่หนึ่งสองสามสี่ ultimate นะเยี่ยม <laughs> quick play quick play quick play เฮ้ยถ้าลงแรงน่าจะน่าจะมันอยู่นะ แต่ที่บอกอะคอมมันแต่คอมมันจำกัดนะฮะ โอเคเนี่ยยิงอย่างเงี้ยได้โอเค ฮิวฮิวฮิวคลิกคลิกขวาฮิว <laughs> จำสลับจำสลับ ยิงมาก่อน เมดมาแล้ว เออ อยู่เพื่อน อยู่หมดแล้วฮิวหมดแล้วเอาแล้ว hammer down ใส่เลย rocket barrage ต่อฮะแล้วสวยมาก เออ สวย ใจอยู่ มา ไปไหนอ่ะ ฮะ โอเค ถอยก่อน <laughs> เมดเรามี Annihilation มาเหมือนกัน โอ้ไม่น่าไหว โอเค เพื่อนเราขึ้นมาปะโอ้แล้วมันมันว่าหาจะมาเรามาได้ละ มาเดินอย่างนั้นเหรอเพื่อนเฮ้ยมาเดินอย่างนั้นเหรอเพื่อน เอาไปเลยนั่นแหละไม่โดนเลยเหรอ เอาอีกแล้วเหรอเพื่อน เออ เออ <laughs> นี่เขาก็จะบูทผมอย่างเดียวเออนี่ฮิวอ๋อเราฮิวป้อมเราได้ด้วยเหรอ อ๋อเพิ่งรู้นะครับ <laughs> ชอบที่แบบเพื่อนพยายามแบบว่าเฮ้ยเป็น damage ไปเลยเพื่อนอะไรอย่างงี้ <laughs> โอเค Annihilation ครับ ถอยก่อน ตีสู้ได้อยู่ หมดแล้วเพื่อน โอเค น่าจบแล้วปะ จี จี ครับ <laughs> ชอบที่อันนาฮิวผมยังเอ้ย ultimate แต่ผมยังเลยเนี่ยเออเคย เฮ้ยแต่มันยิงยันยิงแรงจริงอันนี้ยอมรับเป็น support ที่ยิงแรงมาก นะครับถ้าคุณยิงแม่นตัวนี้โหด Play the game gongza ว่ะ แล้วเอามาถึงก็ play the game เลยฮะอิลลารีฮะโอ้โหแล้วดู แล้วช็อตนี้ฮะแล้วมันไม่ใช่ช็อตที่ยิงสวยด้วยนะเออ เอออ๋อเป็นช็อตที่แคปติซันฆ่านี่ได้ฮะฆ่าเมอร์ซี่ได้ <laughs> มาลุยกันต่อครับโอ้โหรอบนี้ก็เป็น <laughs> โหมด push กันอีกแล้วครับกับ New Queen Street ครับมา ในส่วนของอิลลารีก็เกมที่แล้วเราเล่นไปก็แม่ support กันเต็ม steam มากครับแม่ขอบคุณมากครับน่าจะเป็นคนไทยด้วยนะเออเห็นพิมพ์อยู่นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ damage มันแรงแหละเออก็ nano boost ได้นะครับ <laughs> ทำ damage ได้ดีเลยแต่ก็ nano boost ให้ตัว damage เถอะครับ <laughs> น่าจะประโยชน์กว่านะครับซึ่งที่ผมบอก ถ้า main comp อย่างเงี้ยอ่ะโอเคไปด้วยกันได้ อืม ก็อย่างถ้าเป็นแบบเกนจิ เป็น ลิงเป็น Wrecking Ball อะไรเงี้ยเราน่าจะลำบาก เขาตามไม่ทันแต่เป็นตัวละครที่แบบ skill E สำคัญมากนะครับ skill สำคัญของนางคือ skill E นะเพราะว่า skill ตัวรอดของนางคือ E ครับจริงป้อมนี่ต้องต้องหาจังหวะใช้ได้ดีนะครับอืมเพราะว่าเราไม่มี skill heal ตัวเองไงเออ เพราะอย่างอันนามยังโยนใส่ลงพื้นได้ใช่ไหม heal แบบปุ๊บขึ้นมาเลยแต่เนี่ยเราต้องโยน E เพื่อ heal ตัวเองครับดังนั้นก็ต้อง control ดีๆนะครับผม โอเคครับ แรมเหรอ เราโยนนี่มาก่อน โอ้ สวยอยู่เพื่อนสวยอยู่สวยอยู่ ถอยก่อน ตาย เฮ้ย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  เนี่ยถ้ายิงแม่นก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะถ้ายิงโดนนะโอเคเปลี่ยนแล้วเราก็โยนไว้ตรงนี้ไปปะอ้าว เจ้าหุ่นทำไมเจ้าหุ่นทำกับข้าแบบนี้โอเค แต่ฮิวน้อยนะ ยอมรับเลย มาผมอยู่กับเพื่อนดีกว่า โอเค Healing Pylon ไปแล้วเพื่อน โอ้เพื่อนเราเราฮิวหมดแล้วเพื่อน แล้วเราฮิวหมดแล้วเพื่อน เอ้าโดนโดยนี่เหรอ โดนไอ้นี่เหรอครับแม่โดน skill ไอ้นี่เฉยเลยเมื่อกี้ไม่เป็นไรโอ้เราดันจะถึงแล้วน่ะ แต่ผมชอบความความเร็วในการแบบ cooldown skill ซึ่งมันก็ควรจะมีแหละครับเพราะไม่งั้นมันมันด้วยความที่มันแบบเป็นเหมือน skill หนีอะเนาะเออด้วยความที่มันฮิวไม่ได้นะครับดังนั้นไอ้ skill นี้มันจำเป็นต้อง cooldown เร็วอยู่ละ โดยส่วนตัวเล่นมาผมว่าโอเคนะ ไม่งั้นมันจะไม่ทันแน่ๆครับ อืม
Their barricades advancing.
โอเคครับ ถอยก่อนเยอะถอยก่อน ฮิวก่อน แล้วผมอยู่ตรงนู้น
I am ready to unleash my ultimate. Stop pushing yourself.
ไปฮะ Face the sunrise โอเค บึ้มไปครับ โอเค สวยมาก โอเค very good อืมเมื่อกี้ ultimate โดนเยอะอยู่แต่ ultimate ผมว่าพอมาใช้ดูอ่ะมันก็ ใช้ไม่ง่ายด้วยความที่มันต้องทำ damage อีกนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราใช้ใช้เพื่ออะไรไม่ใช่นะยังไงก็ต้องมานี่เพื่อนนะอุ้ยแล้วเพื่อนเราไปแล้ว เออ กลับก่อนเพื่อนกลับก่อนกลับก่อน โอ้โอ้ ถึงจุดไหม เออ ต้องถอยแล้วครับอืมโดดไม่ถึงอีก โอเค เออ ถอยก่อนครับ แล้วก็คอนซูมยู เอา แต่เรื่องยิงแรงนี่ โอ้ไม่ไหวไม่ไหวอันนี้ไม่ไหว โอเค โอ้ ต้องโยนป้อมตลอดป้อมนี่ต้องโยนตลอดจริงครับเพราะว่าเราฮิวตัวเองไม่ได้ไง ป้อมสำคัญมาก แล้วมันช่วยเราฮิวได้ในระดับหนึ่งเลย เออ บ๊อบว่ะ โอเคสวยอยู่ เออ โอ้ไม่น่าไหว ถ้า Annihilation อย่างนี้ไม่น่าไหว ถ้าเล่นเงียบนี่ไม่ได้อะไรทุกคนนะตั้งใจเล่นอยู่นะครับผมเหมือนเดิม มันมันเป็นตัวละครที่ต้องโฟกัสการคลิกซ้ายคลิกขวาพอสมควรเพราะว่าคลิกซ้ายคลิกขวาของตัวนี้มันมันเป็นสิ่งที่มีผลต่อเกมมากนะครับดังนั้น เราจะต้องตั้งใจเล่นนิดนึงนะนี่ขนาด quick play นะเนี่ย โอ้ถ้าเล่น rank น่าจะน่าจะเล่นลำบากอยู่นะเล่นเล่นยากอยู่ โอเค โอ้แล้วโดน แล้วเพื่อนเราไปแล้วนะ เออ
Let me see.
เราจะยิงยังไงล่ะเพื่อนโอ้ โอ้โหแล้ว แล้วทำไมเพื่อนเราไปอย่างนั้นโอ้โหแล้วอย่างเงี้ยจะฮิวยังไง
Stay near my pylon. Enemy over here.
จะตายแล้วโอเคสวย เอาไปเลยเพื่อนนั่นแหละบึ้ม ถอยก่อน ไม่มียา โอเค
Moving with the robot.
แล้วมันมันเล่นผมนี่ ต้องถอยละ บาชั่นเราเอาบาชั่นเราเอา หิวอยู่เพื่อนหิวหมดแล้ว โอเค เพื่อนดัน มันหิวไม่ถึงอะดิ ทันมาก่อน มาติเมตแล้ว อยู่เพื่อน
I see an enemy.
เฮ้ยเขาจะ เขาจะไอ้นี่อ่า โอเค
Enemy here.
อ่าโอเค ได้อยู่เพื่อนได้อยู่ เรามีป้อมฮิวอยู่แต่เพื่อนเราไปแล้วเลยครับ
My ultimate is charging.
มาติเมดิชาร์จริง แล้วไม่น่ากลับมาได้ละมั้งไกลจัด ได้ปะ
Stay away.
เออ โอ้ไม่น่าไหว โอ้
Don't experiment on me.
มอยล่าไปไหนแล้วโอ้
We outnumbered.
เออ ต้องชาร์จเต็มเต็ม
Positioning healing pylon.
เออ
My pylon is down.
เออ เมย์ก่อน เออยิงไปหนึ่งทีได้ไหม โอเคได้ตัวหนึ่ง <laughs> โอเค ยิงยากฮะยิงยาก <laughs> คือเล่นแล้วผมนั่งโฟกัสมากเลยเนี่ย คือต้องตั้งใจเล่นจริงๆนะยอมรับเลยอะไม่ไม่พูดเยอะนี่คือตั้งใจเล่นมากครับ มันเล่นยากมันเล่นยากไม่ใช่ตัวละครที่เล่นง่ายเลยอะจริงเป็น support ที่เล่นค่อนข้างยากเลยนะ เออ โอเค เราจะไปยังไงอะเพื่อน โดดยากอยู่นะ
I see an enemy.
ไม่โดน โทษทีเพื่อน ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ขอดูว่าที่เมทเหมือนกัน อยู่อยู่เพื่อนที่อยู่ โอ้เนี่ยคือ skill E เราไม่มีอะครับเรายังไงก็ตายจริงๆคือถ้าโดนใครมาล้วงเราไม่มี skill E อะอย่างเมื่อกี้นะ skill E เรา cooldown อยู่แล้วโดนตัวอะไรต่างๆมาล้วงอะเราจะไม่มี skill หนีแล้วต่อให้เราหนีได้มันก็แค่เนี่ยแค่ระยะหนึ่งอะคือถ้าศัตรูเป็นตัวเป็นตัวยิงอะยังไงก็ไม่รอดนะดังนั้นต้องต้องเก็บไว้ดีๆ skill E นี่จำเป็นมากครับใช้มั่วซั่วไม่ได้ อืม เข้ามาเพื่อน ได้อยู่ ถอยก่อน เอา เออแล้วผมไม่มีเลือดเห็นไหมเนี่ยคือถ้าแบบเราไม่มีฮิวอ่ะเราจะจบเลยเว้ยเออ คือเราจะไม่มี skill อะไรในการแบบช่วยเหลือตัวเองเลยครับถ้าเราแบบไม่มี skill E นะครับดังนั้นต้องต้องต้องเก็บไว้ดีๆมากคือบางจังหวะถ้าไม่มีคือโอกาสตายคือสูงมากจริงๆอย่างเมื่อกี้โดนไฟทีคือทำอะไรไม่ได้เลยฮะ ไอ้โยน เมนมาละ ถ้าโดนดูดได้ปะ ยิงไป โอเค เออ ถ้าได้ ตายโอเค <laughs> เกือบแล้วไปครับ เป็นตัวเล่นต้องเมมจริงฮะด้วยความยิงเทียนัสเอายิงเหมือนแบบ เหมือนเล่นเดียมายิงปั้งยิงปั้งอะไรอย่างเงี้ยเจ เมนเลยเหรอ โอ๊ย <laughs> เมนเลยเหรอ มีหน้าดันให้ถึง point นะหน้าดันให้ถึงตรงไอ้นี่ไว้นะให้หุ่นมันถึง แล้วเพื่อนเรากันเลยฮะแต่ก็ดีครับเล่นอย่างนี้ก็ได้ครับไม่ไม่ให้เขาดันมา damage ห้าพัน heal แปดพันก็โอเคนะใช้ได้ไม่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 แย่ แล้วสวยมากฮะโอ้แล้วบ๊อบว่ะ แล้วจะกลับกันยังไงล่ะครับ อืม อืม เออ มีเพื่อนก่อน น่าจะได้ อึ๊บมาได้น่าตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว โอเคน่าตัวเดียว ดันออกไปเพื่อน สวยครับ โอเคก็เล่นยากในระดับหนึ่งพอมาเล่นดูแล้วเออก็เล่นยากจริงแต่ก็สนุกนะมันเป็นตัวที่แบบเราต้อง control ทุกอย่างตลอดนะครับกดไปกดมาคลิกซ้ายคลิกขวาตลอดเกมจริงๆนะครับโอเคประมาณนี้นะครับสนุกนะโดยตัวว่าสนุกแต่ก็ คลิกซ้ายคลิกขวาคือจำเป็นมากต้องรู้ว่าเราจะคลิกซ้ายตอนไหนเราจะคลิกขวาตอนไหนจริงๆนะครับ โดยส่วนตัวคิดว่าสนุกนะครับรอบนี้ทำไป damage ห้าพันแปดร้อย heal ไป แปดพันเก้าร้อย แปดพันแปดร้อย โอเคใช้ได้โอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันครับในส่วนของฮีโร่ตัวใหม่ครับ ILLARI นะครับก็เล่นเรียบร้อยนะครับก็ได้ play of the game ไปด้วยก็เป็นอะไรที่ภูมิใจนะครับได้ play of the game ไปด้วยนะครับก็โอเคก็สนุกดีนะครับแต่ก็ไม่ใช่ตัวละครที่เล่นง่ายๆชิวๆแน่นอนนะครับคุณต้องแบบยิงโดนด้วยเพื่อทำ damage ให้กับทีมและคุณก็ต้องโฟกัสการ heal ด้วยดังนั้นเป็นตัวละครที่เล่นค่อนข้างใช้ทุกอย่างพอสมควรนะครับก็เล่นสนุกดีนะครับขอบคุณที่มามากดนาโนให้ผมด้วยนะครับโอเควันนี้มาในรายการเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจ gongza ผมสำหรับวันนี้เอาไว้เช่นครับ สวัสดีครับ